ยังไม่ใจกันโอ้ย
โอ้ยมาหายากหาแค้นเนี่ยเห็ดไหม ถ้าคุณมีบ่เห็ดอ่ะ
กำลังหาอยู่ครับกำลังหาอยู่
หายากแค่วะ
โอ้ยเสียงนกยังห้องเอื้อนนอกมาเลยเนาะกำลังทำสีมืดเลย
มีบ่เพียทางหัวน่ะ นี่เนี่ยป้องขึ้นไปไหม
มาเลยครับ
ใส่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  ใส่
เฮ้ยเลย
เออน้ำน้ำน้ำเดี๋ยวน้ำน้ำอยู่เดี๋ยว ใช่ละใช่ละ
มาแล้วพี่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 
มันกระทั่งไหนล่ะพันเฮ็ดผ้าฟังเนาะเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เฮ็ดตะไคร้เฮ็ดตะไคร้ว่าซั่น
ใช่ละใช่ละ
เอา
โอ้โอ้ น้ำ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 
บ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้า
ใช่ละใช่ละ แม
บ่ต้องป้าดโถงามกระโดดกระแดแต่นอกไปเนาะ
่
อันนี้สดๆเลยพี่น้อง
ดอกงามๆสดๆร้อน
งามว่ะนี่
ย่านขี้ใจจื้อแหละมากินกันนะ
ๆงามๆเลย ใส่เนี่ยละบาดเนี่ย เกิดหานะ
นี่ดอกนึงแม่พี่ดอกนึงแม่มันนี่
เนี่ย
โอ้นั่นอีกทีหนึ่ง โอ้ย
โอ้ ปลาหอมหอมฮะเหนียว เอา
จกเอาเลย
เจแต่พันสักแต่นี่เป็นคนเอา แต่ว่าหน่อยๆก็ก้นกันแหละเพราะว่าอยากได้หักมันจังหน่อย แต่ว่าแบบนี้เป็น
โอ้หอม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 
บ่ได้เป็นการทำได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเคยเกิดอยู่หม้องนี้เกิดอยู่หม้องหันอยู่ตลอดละ เอา
หอมหอม
ผมหินเลยนี่
นี่ครับได้หักมันขึ้นมานำมื้อนี่ ขนาดบ่ได้ดมอยู่ไกลมันก็ยังถือกินอยู่ โอ้มึงดอกยังไงกันนะ เอาไปมาขาดสำคัญเอาจงหักมาหันอันนี้ โอ้ยตั้งแต่บ่ได้เข้าใกล้ดังพี่น้องเอ้ยยังหอมอยู่ โอ้งามงามพี่น้องงาม อันนี้บานนะครับบานอันนี้บานเต็มที่คือว่าถ้ามันหอนมืออื่นเนาะ อาจจะมีแมงคือว่ามีอย่างมากินก็ได้หรือว่ามันจะเหี่ยวเฉาไปครับผม
นั่นแหละคือว่ามีอีกกีหนึ่งอยู่ไทยละมั้งหั่น
นี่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 
อันนี้ดิโอ้ย
โอ้น่ะ
โอ้
เป็นเสียงดีบ่คัก
ปั๊บนานขึ้นมาแล้วบัด ครับผมโอ้ยแต่มันซ้ำนี่เนี่ยพันสักมุมมุมมาดิพี่น้อง โอ้ยไม่อยากจะเนาะขอยกดอกนี่เพียงเลย โอ้ยเก่งใจผมมาน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีหลายพันมาน้ำกันอยู่พันจุกแน่พันจ้อยแน่พี่น้อง เอาจงไปตามเพิ่นซะก่อนกันเกรงใจไหมว่าจะกินดิบจักดอกนี่เดี๋ยวนี้
โอ้บรรยากาศในป่าเฮาเงียบเนาะ มิดซีลี
เอา
เครื่องกระต้าแล้วตัวนี้ไหม
บ่ตายแล้ว
มือนี่
โอ้มันได้พอเอาขวดน้ำออกมากันนะ โอ้ยมันจะได้แกงในอ้อมอยู่ดอก
ปอกได้หอดเฮ็ดปวกเว้ย
นั่นๆๆๆพี่ได้ยังมันน่ะ
จังได้พากันย่างไก่มาไม่เฮ็ดดินดอกนึงอยู่นี่ก็บ่เอาเว้ย่
นั นโอ้ยหลายหลายหลายโอ้ย
โอ้ยมันมุนเอาเนาะเห็นข่อย
เอ้ยหลายหลายหลายปลาพวกนี่ปลาบ้านดอนหวานเด้อปลาบ้านดอนหวาน ตำบลดอนหวาน
ครับผม
ขึ้นเขตอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดกันเด้อมื้อนี้
รุ่นต่อไปไปอีกไปอีกไปอีกโอ้ยปลาหนาปลาหนา